สมมติฐานหกสมมติฐานเนี่ย มันมีสมมติฐานสมมติฐานส่วนใหญ่ที่เป็นส่งผลลบต่อเศรษฐกิจเราเนี่ยอันแรกก็จะเป็นเรื่องของ การขยายตัวของเศรษฐกิจโลก หรือประเทศคู่ค้าเราสิบสี่ประเทศ จากสมมติฐานเมื่อครั้งล่าสุดที่เราใช้คือประเทศสิบสี่ประเทศคู่ค้าหลักขยายตัว สามจุดแปด ครั้งนี้ปรับลดแรงเหมือนกันเหลือ สามจุดสี่ อันนี้เป็นปัจจัยลบปัจจัยลบต่อเศรษฐกิจไทย มันจะกระทบส่งออกนะครับของเรา ปัจจัยบวกที่กระทบเราก็คือเรื่องน้ำมันดิบน้ำมันดิบทางน้องอุ๋ยบอกว่าได้ปรับลดลงจาก หนึ่งร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็น หนึ่งร้อยหก อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อเรานะครับ ราคาสินค้าส่งออกราคาสินค้านำเข้า ลดลงทั้งคู่อันนี้ปัจจัยลบ อัตราแลกเปลี่ยน ยี่สิบเก้าจุดสี่ เป็น สามสิบ บวกก็ได้ลบก็ได้นะครับ ค่าเงินอ่อนค่าเงินแข็งมีทั้งคนได้คนเสีย การใช้จ่ายภาคสาธารณะ สามจุดหนึ่งหก ก็คงเดิม แต่ว่าสิ่งที่มันกระทบเราแรงๆเนี่ยและทำให้เราต้องปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้ลงก็คือ อัตราขยายตัวของประเทศคู่ค้าสิบสี่ประเทศ ทำให้ดูจากภาพรวมทั้งหมดแล้วแล้วจากเทรนด์ต้นปีถึงปัจจุบัน underperform ในหลายๆด้านของประเทศไทยสศคก็ขอปรับตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีห้าหก อยู่ที่ร้อยละ สี่จุดห้า โดยมีช่วงคาดการณ์ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราปรับลดจาก สี่จุดแปด ถึง ห้าจุดแปด มาเป็น สี่ถึงห้า นะครับนั้นค่ากลางก็จะปรับจาก ห้าจุดสาม มาเป็น ห้า มาเป็น สี่จุดห้า ตัวทีนะครับ ดังนั้นเรนจ์ทั้งช่วงเลยทั้งช่วงปรับมาหมดเลย สี่จุดแปด ถึง ห้าจุดแปด คราวที่แล้วนะครับมาเป็น สี่ถึงห้า ตอนนี้ เพราะฉะนั้นสศคปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปีห้าหกณข้อมูลปัจจุบันและประมาณการไปถึงสิ้นปี ขยายตัว สี่จุดห้า สาเหตุหลักจาก เศรษฐกิจประเทศคู่ค้าที่ฟื้นตัวอย่างช้าล่าช้า ประกอบกับการใช้จ่ายภาคเอกชนมีแนวโน้มขยายตัวในอัตราชะลอลง โดยการบริโภคภาคเอกชนคาดว่าจะขยายตัวในอัตราชะลอลงจากปีก่อน ปีก่อนจะถือว่าเป็นปีทองของการบริโภคภาคเอกชน เมื่อมันฐานสูงแล้วปีนี้ก็ก็จะไม่สูงเท่าปีที่แล้วแต่ชะลอตัวลง ส่วนหนึ่งที่ชะลอลงเนื่องจากรายได้ภาคครัวเรือนที่คาดว่าจะชะลอลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากผลกระทบ จากรายได้ภาคเกษตร จากราคาสินค้าเกษตรบางรายการเช่นยางพาราและในช่วงครึ่งหลังปีนี้ถ้าจำนำข้าวเหลือ หมื่นสองพัน ก็มีผลกระทบต่อเกษตรกรบ้าง สำหรับการลงทุนภาคเอกชนมีทิศทางขยายตัวชะลอลง โดยเฉพาะการลงทุนในหมวดเครื่องมือเครื่องจักรที่มีการเร่งลงทุนในปีก่อนหน้า ภายหลังจากเหตุการณ์อุทกภัยคลี่คลายลง ปีที่ปีที่แล้วปีฟื้นตัวของเรา ก็จะมีการลงทุนภาคเอกชนสูงนำหลังจากที่เราประสบประสบอุทกภัยอันเมื่อฐานสูงปีที่แล้ว ปีนี้การลงทุนภาคเอกชนก็ยัง กระทบยังส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจไทยเหมือนกัน แต่ว่าชะลอลงเมื่อเทียบปีที่แล้ว แต่ตัวที่คิดว่าจะเป็นพระเอก และตัวที่เราหวังอย่างมากปีนี้ในการที่จะช่วยเศรษฐกิจไทยให้โตได้มากกว่า สี่จุดห้า นะ ให้โตถึง upper bound ของเราคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือการใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่สนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจ ถ้าดูตั้งแต่ต้นปีงบประมาณหรือต้นต้นต้นปีนี้ถึงปัจจุบันเนี่ย งบประมาณรายจ่ายรัฐบาลเบิกได้เกินเป้าหน่อยหนึ่ง ก็ได้ถือว่าได้ตามเป้าแต่เกินเป้าบ้าง ทั้งงบลงทุนก็เช่นเดียวกันถึงปัจจุบันถือว่าได้ตามเป้าและเกินเป้านิดหน่อยนั้นตรงนี้ยังเป็นภาพบวกอยู่ เราก็หวังว่าการเบิกจ่ายของรัฐบาลเนี่ยก็จะจะสามารถทำได้ตามเป้า ถ้าได้เกินเป้าก็จะดีนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังหวังว่า งบลงทุนตามแผนการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐวงเงินลงทุนรวม สามแสนห้าหมื่น ล้าน จะมีเริ่มมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ รวมทั้ง สอง ล้านล้านนะครับ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ ถ้าเร่งรัดพรบ ผ่านสภาเร็ว และทางกระทรวงคมนาคมเตรียมโครงการไว้เรียบร้อย ไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้อาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนนะครับที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้บ้าง สำหรับอุปสงค์ภายนอกประเทศนั้นคาดว่าการส่งออกสินค้าและบริการย้ำนะครับ เราพูดถึงสินค้าส่งออกส่งออกสินค้าและบริการเนี่ย จะมีอัตราเร่งขึ้นจากปีก่อนนะครับ ปีก่อนอัตราการขยายตัวของ ส่งส่งออกสินค้าและบริการเนี่ย เท่ากับ สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง นั้นสินค้าและบริการเท่ากับ สามจุดหนึ่ง ปีนี้จะเป็น หกจุดห้า นะครับ นี่คือส่วนบวกเพราะได้จากภาคบริการไม่ได้จากสินค้า บริการคือท่องเที่ยวเป็นหลักเลยนะครับ ท่องเที่ยวเป็นพระเอกอยู่ทำให้การส่งออกสินค้าและบริการของเราดี